สวัสดีครับ ผมแนนโนนะครับ ก็ฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้เพิ่งเข้ามาเรียนอายุ 16 นะครับ <laughs> เป็นอะไรกูเนี่ย โอเค เสียงไม่ได้ เสียงโคตรไม่เหมือนเลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกท่านผมวันนี้อยู่เช่นเดิมคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะมาสอนสร้าง add-on แนนโนใช่ไหมครับแล้วก็ผมยูฮูปุ๊บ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 นะครับผม ก็เป็น add-on แนนโนใช่ไหมครับแล้วผม อย่างแรกที่เราต้องมีเลยนะครับผมขอบอกก่อนเริ่มคลิปนะครับว่าถ้าคลิปนี้ผมเสียงไม่พอหรือว่าเสียงไม่ชัดเลยเนี่ยขอไปด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่าแม่งมีแผลในลิ้นชิบหาย คือตอนแรกอะมันมีแผลร้อนในก่อนนะครับ ร้อนในแม่งก็เจ็บแล้วนะครับสักพักหนึ่งแม่งมีแผลในลิ้นอีก มันเป็นแผลตรงไหนไม่เป็นนะมันเป็นตรงลิ้นจุดสำคัญกูอีกนะโอ้โห แม่งจะ1 ทุ่มไหมเนี่ยกูต้องมานั่งบ่น โอเคนะครับเราอย่างแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือแอป Add-on Maker นะครับผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าแม่ง มีแผลลิ้นนะครับเสียงอาจจะแปลกๆนะครับ เนี่ยครับ Minecraft Add-on Maker นะครับกดเข้าไปเลยครับผมก็สามารถหาโหลดได้ตามแอป Play Store นะครับผม ก็เขียนชื่อตามนี้เลยครับโอเคอย่างแรกจะต้องเตรียมนะฮะ ผมลบ add-on พี่เอกหมดแล้วนะฮะแล้วก็มาสร้างใหม่กันนะฮะกดบวกนะครับผม แล้วเราก็เรียกตัวเดิมนะครับเป็นเหมือน Iron Man เนี่ยมันไม่ใช่ Iron Man หรอกมันคือตัวอะไรไม่รู้นะฮะ เราก็เรียก skin กดข้างบนนะครับเขียน new mob กดเปิดไปนะครับผม skin นะครับเราเลือก skin เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ skin แนนโนะไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับผมเพราะว่าในนี้มันไม่มีอันไหนเหมือนแนนโนะเลยนะฮะ จะเป็นชุดนักเรียนนะครับแบบชุดนักเรียนไทยอ่ะกระโปรงน้ำเงินอะไรประมาณนี้ครับ skin ประมาณนี้ครับ ส่วนไข่นะครับผมจะตั้งเป็นหน้าแนนโนะเลยกันนะครับผม โอเคนะครับผมแนนโนะผมก็เป็นอย่างนี้ครับเป็นรูปแนนโนะเลยนะครับผมนะโอเค เราจะมาปรับอะไรก็เพิ่มเติมได้นะครับผมโอเคผมปรับเสียงฮะไปใส่เสียงไป idle นะครับผม idle นะครับเสียงของเรานะครับเรามาที่ตัวจัดการไฟล์ ดาวน์โหลดของเรานะครับ ผมจะเรียกเสียงนะครับเวลาวางเนี่ยก็ต้องเป็นนี่ครับสวัสดีค่ะแนนโนะนะคะอย่างนี้นะครับผมกดไปเลยฮะ
สวัสดีค่ะแนนโนนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะทุกคน
ประมาณนี้เลยนะครับ ได้ยินเสียงนี้ก็หลอนกันแล้วนะครับ ใครที่ไม่เคยดูนะครับ ผมแนะนำไปดูนะฮะ คือหนุกจริงๆนะครับผมนะ ไม่ได้อวยด้วยคือ โคตรหนุกอ่ะ ผมก็เพิ่งจะมาเริ่มตามตอนซีซั่น2นะครับ ก็คือต้องย้อนกลับไปดูซีซั่น1อีกนะครับแต่เวลาดูมันก็ปะติดปะต่อกันได้นะครับผมนะ โอเค อันนี้เราก็เลือกนะ เวลาตายจะให้แนนโน๊ะพูดอะไรนะ เราต้องเป็นเสียงแบบน่ากลัวเลยฮะ คือแนนโน๊ะตายไม่ได้อยู่แล้วนะ แต่ในเกมผมอยากแบบได้ยินเสียงอะไรแบบนี้ก็ใส่ไปนะครับ ผมตั้งเป็น อันนี้กันเนาะ กดไปครับ <laughs> เวลาตายเนี่ยเพลงก็จะขึ้นมานะครับผม คือแม่งไม่น่ากลัวเลยนะครับ นะ อุ้ย เสียงโคตรหลอนเลย เป็นเพลงที่โคตรหลอนนะครับผม โอเค ต่อไปก็เวลาต่อยนะ จะเป็นเสียงไงนะ ก็ต้องนี่เลยฮะ ว้า ว้า เป็นเสียงหัวเราะประมาณนี้นะครับ เสียงผมไม่ได้ใกล้เคียงแนนโนเลยครับ แม่ง เหมือนแน่นคอมากกว่า ไม่ใช่แนนโนนะ นะครับ ลองฟังเสียงนะ กูตกใจชิบหายเลย ทุกคนครับ ก็คือไอ้เจ้าไฟล์เสียงนะ ผมไปเพิ่มเสียงอะไรก่อนหน้านี้ก่อนจะมาดัดแปลงเป็น MP เป็น WAV นะครับ แล้วเสียงแม่งโคตรดังเลย โอ้โห โอ้โห น่ากลัว กดติ๊กถูกเลยนะครับผม เวลาเราตีเขานะครับ เขาก็จะหัวเราะนะครับผมไงโอเค เราสามารถปรับได้นะครับ แนนโนนี่เขาจะทำตัวเหมือนคนปกตินะ แต่จริงๆคือลูกซาตานนะครับผมนะ ซึ่งใครจะปรับให้แนนโนแบบเลือดเยอะๆก็ได้นะผม โอเค หายใจใต้น้ำไม่ได้อยู่แล้วแนนโนนี่ โอ้โห บินได้เลยฮะ พระเจ้าเลยแล้วกันเนาะ ไม่เอาดีกว่าครับ ผมปรับอย่างนี้นะ เดี๋ยวแบบบินหนีเนาะ เดี๋ยวแนนโนบินหนีนะครับ ผมว่าเผลอๆแนนโนอาจจะมีปีกข้างหลังนะ แต่ไม่เปิดเผยนะครับ เป็นลูกซาตานเหรอเนาะ โอเค เราจะให้ม็อบเนี่ยตีเราหรือเปล่านะ อันนี้คือเราเสก จะให้แนนโนเวลาวางแนนโนเนี่ยเสกแนนโนจะเสกอะไรออกมาหรือเปล่านะฮะ เราผมไม่ปรับแล้วกันเนาะ คือเขาเหมือนคนธรรมดานะฮะ แต่แบบ แกล้งอะแกล้งคนนะฮะ นี่คือจะให้เขา attack หรือเปล่านะครับผม damage ให้เขา attack ดีไหม ไม่ดีกว่าเนาะ อันนี้คือเราก็ปรับได้ตามปกตินะ ผมลองให้แนนโนตีดิ ผมลองปรับดิให้แนนโนตีได้ไหมลองปรับ damage เนี่ย attack able เปิดทุกอันเลยดูดิแนนโนจะตีหรือเปล่า อันนี้คือตีใกล้นะ Change effect อ๋อ นี่มีเอฟเฟกต์เลยเหรอ มีเอฟเฟกต์เอาเชี่ย เอาเหี้ย หลุดออกหมดเลย โอเคนะครับผมเรามากันต่อนะ ก็อันนี้ Type Family นะครับ ประเภทปรับเป็นพระเจ้าได้ไหม <laughs> ปรับเป็นซาตานได้ไหม ปรับเป็น Player นะครับ Player นะ โอเค Player นะครับ ป่ะ move speed เลือดผมปรับให้แบบตีได้ดีกว่า warp ได้เนี่ยแนนโนแยกร่างได้นะครับทุกคน นะแนนโนแยกร่างได้ เราก็ต้องปรับ damage คือผมไม่รู้ว่าอันไหนแบบปรับเพิ่มเติมอันไหนไม่รู้นะครับ ขออภัยด้วยเนาะ โอเค ผมลองปรับประมาณนี้นะครับ Player can ride โอ้ย <laughs> ขี่แนนโนได้เหรอ <laughs> แล้วปรับให้ขี่แนนโนได้ไหมทุกคน อันนี้คือแพ้แดดใช่ไหม โดนแดดแล้วนี่ for damage นะครับ โอเค ปะผมลองปรับประมาณนี้นะ ไม่รู้แนนโนเขาจะตีหรือเปล่านะ จะถือดาบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค ผมปรับประมาณนี้ครับ เสียงผมก็ใส่เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ตั้งเป็นแนนโนแล้วกันเนาะ ภาษาไทยได้ปะอันนี้ตั้งได้ภาษาไทย แนนโนนี่แนนโนนะครับ villager เหมือนเดิมครับ ปรับเป็น1นะครับ ข้างหลัง เดี๋ยวปรับตรงนี้เป็น1ข้างหลัง R นะ ข้างหลัง R จึ๊บ R เป็น1นะครับ โอเค แล้วก็กด save เลยนะครับ กด save นี่ได้แล้วครับ Add On แนนโนนะครับผม โอ้โหโคตรน่ากลัวนะ เสียงก็น่ากลัวแล้วนะครับ เข้าไปในเกมนี่ โอ้โหไปกด Export ครับ อันนี้ผมตั้งรูปก่อนนะ ตั้งรูปเป็นแนนโนนี่ครับแนนโนนะผม แนนโน สวัสดีค่ะแนนโนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแนนโนนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ นะ สวัสดีค่ะแนนโนนะคะ นะคะเขียนงี้ปะ นะคะ นะคะอ๋อไม่รู้ว่า สวัสดีค่ะแนนโนนะคะ ฮ่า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  อ๋อฮ่าฮ่าต้องหัวเราะนะต้องหัวเราะอ๋อฮ่าฮ่าฮ่า อย่างนี้โอ้ โคตรหลอนเลยอะนะครับกดโอเคชิบหายได้แล้วครับโอเคเตรียมตัวฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยโอเคฮะเอ้ย อภินิหารพิชิตไวกิ้งมังกรมาเฉยเลย อะไรวะเนี่ย โอเคผมเพิ่งดูไปนะคือการ์ตูนโคตรเก่าแล้วนะผมเพิ่งมาดูนะ10 ปีได้แล้วนะครับกูเพิ่งมาดูนะ โอเคสำหรับทางด้านของเรียกสั้นๆก็เคี้ยวกุดนะฮะ โอเค เรามาสร้างโลกดีกว่านะครับโอ้โหเริ่มปวดหัวแล้วเริ่มนอกเรื่องอะไรผมหมดแล้วนะฮะ โอเคยังมี add-on พี่อีกเลยนะเรามาเพิ่มเลยครับสวัสดีค่ะแนนโนดูดิดูแค่ชื่อ add-on นี่ก็หลอนแล้วอ่ะ นะ activate ไปนะครับ โอเค activate โอเคฮะเตรียมหลอนก็ได้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าผมปรับอย่างนี้แนนโนเขาจะตีเราหรือเปล่านะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราเข้าเกมกันดีกว่าครับผม ช่วงนี้ระวังหน่อย เห็นทำร้ายใครบ่อยๆ ช่วงนี้ระวังหน่อย ระวังเขาจะเอาคืน ช่วงนี้ระวังหน่อย เข้าวัดทำบุญบ่อยๆ เข้าวัดทำบุญบ่อยๆ น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ เอานอกเรื่องแล้วนะครับ มั่วไปหมดเลยนะครับ
ฟังแล้วกูงงนะ มึงรู้ไหมนี่
โอเคฮะ ก็เรามาถึงในตัวโลกแล้วนะครับ เราจะมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับทางด้านของ Add On แนนโนนะครับผม สวัสดีครับ ผมแนนโนนะครับ ว้า <laughs> อะไรของกูเนี่ย
นะ เหมือนมึงเหวออะ
ได้แล้วครับ นี่ครับแนนโนนะครับผมว้าวเฮ้ยเห็นรูปแล้วกลัวเลย วางเลยครับ 1 2 3ครับจึ๊บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนนโนนะคะ
อุ้ยเสียงน่ารักมากเลย
ฝากตัวด้วยนะคะทุกคน
ครับครับฝากตัวด้วยครับ เสียงน่ารักมากเลยอ่ะ ผมลองตีนะ อุ้ยโห อุ้ยเอาไปพูด เมื่อกี้เขาพูดอะไรออกมา น่ากลัว น่ากลัว ผมลองปรับเป็นเซิร์ฟเวอร์ดิเขาจะตีเราหรือเปล่าวะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับครับเขาตีเราเปล่าวะเขาตีเราเปล่าวะทุกคน ผมไม่แน่ใจนะ ผมน้อยเขาตีเราเปล่าวะ เขาไม่ตีเราอ่ะ เขาไม่ตีเราอ่ะ ทำไงให้ตีอ่ะ เขาน่าจะตีเรานะทุกคน แต่ผมไม่รู้ต้องปรับยังไงเขาถึงตีเราอ่ะ คือแนนโนเขาไม่ค่อยทำร้ายคนนะ เขาจะสั่งสอนคนนะครับผม อุ้ย เชี่ยเสียงคุณน่ากลัว โอ้โหย ผมลองดู ช่วงนี้ระวังหน่อย เห็นทำร้ายใครบ่อยๆ ช่วงนี้ระวังหน่อย ผมลองมาซอมบี้ไม่รู้แนนโนเขาตีหรือเปล่านะ เฮ้ย ทำไงให้แนนโนตี เอ้ย แนนโนเหรอ โอ้ แนนโนไม่ตีอ่ะ ผมไม่รู้ต้องปรับยังไงครับ ไอ้ น่ากลัว เชี่ย เสียงเพลงขึ้นแล้วครับทุกคน เพราะว่าซอมบี้มันตีตายเนาะ เชี่ยทรายลอยได้ ชิบหายแล้ว โอ้โห เสียงโคตรน่ากลัว โอ้ เสียงเพลงก็น่ากลัว ผมไม่รู้ต้องปรับยังไงให้แนนโนเขาตีเรานะครับ
แนนโนนะคะ
สวัสดีครับ ผมลองฝากของแนนโนสวัสดีครับ
ด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีครับ <laughs> แนนโนหัวเราะใหญ่เลย <laughs> โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาแค่นี้นะผม ก็ผมว่าผมจะไปปรับอะไรเพิ่มนิดนึงนะ ปรับให้แบบแนนโนตีเราได้นะครับผม จะได้แบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์กดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยครับผม skin อาจจะไม่ค่อยเหมือนแนนโนมากนะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย เย้ยูฮู